บูบู บู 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 เฮ้ยอะไรกันโบ เฮ้ยอย่ากวน กำลังนอนอยู่ดีๆ เฮ้ย เหนื่อยเลยนอนไม่ค่อยเต็มที่เลย อ้าววันนี้วันสำคัญนี่นะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปละ ขอบคุณนะโบที่ปลุกให้พี่เอกตื่นขึ้นมาเร็ว บู วันนี้จะต้องไปหาพี่ฝนแต่เดี๋ยวต้องพาพี่ฝนออกไปข้างนอกก่อน ก่อนอื่นเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน ชุดนี้มันฟ้าไปหน่อย เอาเป็นสีเขียวนะเอาชุดอะไรดีล่ะ เอานี่ชุดนี้แล้วกันนะ เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งนะโบเนาะบู ไปเดี๋ยวไปหาพี่ฝนกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เอกจะพาออกไปหาอะไรกินกันด้วย ตามมานะโบ เฮ้ย พี่ฝนตื่นหรือยังนะ บูบู น่าตามพี่เอกมาเดี๋ยวไปกินที่นู้นทีเดียวมาเร็วโบเร็ว อากาศดีจังเลยวันนี้ พี่ฝนยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาพี่ฝนกันดีกว่าไปเร็ว มาเร็วๆโบเร็วเข้าบู พี่ฝนน่าจะต้องตกใจแน่เลยกับสิ่งที่เราจะทำให้ พี่ฝน พี่ฝน
ใครเรียกเรานะปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝน
ใครเหรอ เอ้า พี่เอกเหรอ
มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มายืนทำสวยน่ะ
อะไรของนุชเนี่ย
<laughs> แล้วสวยไหมเล่า
สวยอยู่โอ้วันนี้เปลี่ยนชุดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ เปลี่ยนชุดมา สวยแล้วก็น่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ
แสดงว่าร้อนสินะเปลี่ยนบ้างเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ว่าแต่พี่เอกเรียกพี่ฝนทำไมหรอ
ไปเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินข้างนอกกัน
หาอะไรกิน เอะวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ อยู่ดีๆมาชวนหาอะไรกิน แล้วรถนี่เปลี่ยนสีตอนไหนเนี่ย สีชมพูแป่นแหลนมาเลย
อ๋อไปทำสีเพิ่มมา
แหมอย่างสวยเลยนะ แล้วจะพาไปกินที่ไหนล่ะ
เราไปกินที่มันหรูๆมั่งแล้วกันนะ
หรูหรูเหรอ
ปกติกันกินกันตรงอะไรนะคาเฟ่เหมียวคราวนี้เราเปลี่ยนที่ไปกินบนภูเขากันบ้างแล้วกันเนอะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยปุ๊กปิ๊ก วันนี้พี่เอกเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
เราก็ไม่รู้หรอกนุชแต่ว่าได้ไปกินก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ดีนะ งั้นเราจะกินอะไรกันดีนะ เดี๋ยวขอนึกหน่อยนะ จะสเต็กหรือแฮมเบอร์เกอร์หรือซูชิดีล่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปถึงแล้วก็เลือกกันได้เลยนะ
ก็ได้ก็ได้อุ๊ย เดี๋ยวนะที่นี่เหรอพี่เอก
ใช่ที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็พี่เอกว่ามันสดชื่นกว่าในเมืองอ่ะไม่ค่อยมีควันพิษอะไรเลยนะ
ที่นี่เราเคยมากันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนี่นาร้านอะไรนะ
อืม วากุวากุอะไรนี่แหละพี่เอกก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่าร้านที่จะเข้าไปกินตรงนี้คือเชอรี่คาว
เชอรี่คาว
ใช่แล้ว
วอร์เชอรี่อะเหรอ
อืมอร่อยน่าดู
<laughs> อุ๊ยเดี๋ยวนะ เชฟคนนั้นก็ยังอยู่เลยอะ
โอ้อยู่นานดิเชฟก็ต้องเป็นคนเดิมสิ
จริงเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า คือว่าพี่เอกได้จองโต๊ะเอาไว้หรือเปล่าอะ
เรียบร้อยแล้วผมจองไว้แล้วครับ
อ๋อที่จองโต๊ะเอาไว้ใช่ไหมคะเชิญด้านบนเลยค่ะเอ้ยพี่เอก
อืม หึว่าไง
พี่คนสวยนี่นา
อ๋ออาจจะไปคุยก็ไปคุยไม่เป็นไรยังไงวันนี้ก็ว่างอยู่แล้ว
พี่คนสวยมาทำอะไรที่นี่เหรอคะอ๋อฉันน่ะเหรอมากินข้าวที่นี่น่ะแต่ว่ารอมาชั่วโมงนึงแล้วอาหารยังไม่ออกมาเลยอะ โอ้โหพี่เอกสั่งไว้เป็นชั่วโมงอาหารยังไม่ออกเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเคยรู้จักกับพ่อครัวไปถามเขาหน่อยดีกว่าไหมอะ
อ๋อก็ไปดิยังไงก็ให้หยุดของเราไว้ก่อนก็ได้น่าจะมีเยอะพอแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นไงเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
ฮึบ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 ฮะเอาว่าไงเด็ก
คือว่าอาหารของพี่คนสวยอะเขายังไม่ได้เลยนะคะ
ๆอ๋อก็มันมีคิวของเราสั่งมาก่อนเมื่อวานที่จองโต๊ะไว้อะฉันก็เลยทำมาก่อน
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอรัดคิวให้พี่คนสวยก่อนก็แล้วกันค่ะ
อ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวจะเอาบางส่วนขึ้นไปเสิร์ฟก่อนเนาะไปร้องบนเลยไป
ขอบคุณมากค่ะ
มาพี่ฝนไป เฮ้ย บรรยากาศดีดี
ใช่บรรยากาศดีมากเลยโบ้ตามขึ้นมาเร็วเข้า
เบอ
มาเร็วมาเร็ว
มันเดินลำบากเหมือนกันนะบันไดแบบเนี้ย
<laughs> ปุ๊กปิ๊กไหนนี่สบายจังเลยนะ
เอ๊ะก็อยู่แล้วแหละนุช
พี่เอกจองโต๊ะไว้ตรงไหนอ่ะ
ข้างในหน่อยอ่ะเดินเข้าไปได้เลย
โอ้ ตรงนี้เหรอ
ใช่แล้ว
งั้นขอนั่งเลยก็แล้วกันนะโอ้โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บรรยากาศดีมากเลยอะติดกับทะเลแล้วก็อาหารก็อร่อยมากๆเลยนะเนี่ย
อืมยังมีอีกนะกินได้เรื่อย
โบกับปุ๊กปิ๊กกินอะไรเหรอ
ๆบู เรากินน่องไก่อ่ะวันนี้จริงๆก็อยากกินปลานะแต่ว่าไก่ก็ไก่
แหมอร่อยดีใช่ไหมล่ะปุ๊กปิ๊ก
แหมนิดหน่อย วันนี้พี่ฝนอยากไปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากไปไหนเป็นพิเศษงั้นเหรอ ความจริงแล้วพี่ฝนอยากไปตลาดนัดอ่ะ
ตลาดนัดเหรออ๋อไปงั้นไปตรงนี้แล้วกันเนาะไปถนนคนเดินอ่ะ
ถนนคนเดินก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนอยากได้ของเล็กๆน้อยๆนิดนึงอ่ะอยากได้ของใช้อ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จอ่ะเราก็ไปแวะกันหน่อยละกัน
ดีจังเลยนะวันนี้พี่เอกใจดีมากๆเลยล่ะ
อืมก็วันนี้เป็นวันสำคัญนี่นา
วันสำคัญเหรอ
ใช่แล้ว
วันอะไรไม่อยากรู้อ่ะ
เฮ้ย <laughs> อ่ะไปจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับอาหารอร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอีกนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ พี่เอกเดินไปดูทะเลกันหน่อยดีกว่า
อ๋อได้ดิไปเลยไปเลย
โอ้โหทะเลที่นี่สวยเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ตรงนี้คนไม่ค่อยลงมาเล่นน้ำอ่ะมันก็เลยสะอาดใส
งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้พี่เอกจะพาไปตลาดนัดเลยใช่หรือเปล่าวะ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปขึ้นรถกันดีกว่า
โอ้โห ถึงแล้วอะดูสิ
อืม
ขอบคุณนะซื้อลูกโป่งให้ด้วย
อืมมีอีกต้องหลายอย่างอ่ะอยากได้อะไรก็หยิบหยิบเอาเลยนะ
งั้นพี่ฝนขอซื้ออันนี้ดีกว่าปลาหมึกย่าง
อ่ะ
<laughs>
อ้าวไม่ได้กินตั้งแต่เด็กๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหดูสิปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยอะ
อืม
Giant squid ด้วย โอ้ขอกินสักคำหนึ่งก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
งำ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 อร่อยมากเลยอะของขายก็เยอะเหมือนกันพี่ฝนซื้อเรียบร้อยแล้วอะพี่เอก
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองแวะไปตรงนี้หน่อยละไหม
ตรงไหนอะ
เออศาลเจ้าอ่ะไปขอพรหน่อยก็ได้นะไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
ศาลเจ้างั้นเหรอ
บื้อบื้อบื้อ
ก็ดีเหมือนกันนะพักนี้อะโชคไม่ค่อยดีด้วยสิ
อ่ะไปเราโบ้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะโบเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปไปเราก็เดินกันไปแล้วกันเดี๋ยวก็ตามมาเองแหละ
ดูสิของเยอะไปหมดเลยอ่ะแถมมี apple candy คราวที่แล้วที่พี่เอกซื้อมาให้อ่ะพี่ฝนกัดเข้าไปอ่ะฟันผุเลย
เอา ต้องแปรงฟันด้วยสิกินแล้วอ่ะ
ฟันหลอเลยอ่ะสมัยเด็กๆอ่ะจำได้หรือเปล่าอ่ะ
อืม
<laughs>
เอาไปไปไปถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยข้ามสะพานไปก็ถึงพอดีว่าแต่ว่าจะขอพรอะไรล่ะเนี่ย
ไม่รู้สิขอพรว่าอะไรดีล่ะ เอาเป็นว่าขอคิดไว้ในใจก็แล้วกันนะ
อ้าวอย่างนั้นก็ได้ นี่ ดูสิมีเทพเจ้าแมวมาคุ้มกันด้วยนะเนี่ย
เทพเจ้าแมวงั้นเหรอ
ใช
หน้าตาเหมือนกับปุ๊กปิ๊กเลยล่ะ
่ ใช่แล้วอ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กหายไปไหนสงสัยแอบไปวิ่งเล่นแถวนี้ละมั้งงั้นขอพรเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ คิดในใจคิดในใจพรคิดในใจ
เบอร์เบ บู
อุ้ยพี่เอก
บูบูบูฮะ
เหมือนพี่ฝนได้รับพรจริงๆเลยอะ
ก็น่าจะได้แหละก็ขอแล้วก็ต้องได้สิ
จริงเหรอ
ใช่เรื่องปกตินี่นา
ขอพรที่นี่แล้วจะสมความปรารถนาทุกประการเลยจริงเหรอ
ส่วนใหญ่ก็นะ
โอ้สุดยอดเลยอะ เฮ้ยรู้สึกมีความสุขมากแล้วล่ะพี่เอก
<laughs> ยังมีอย่างอื่นอยู่อีกนะ
แล้วจะพาไปไหนอีกเนี่ย
คือพี่เอกอะให้คนมาช่วยตกแต่งอะไรนิดหน่อย
ตกแต่งอะไรนิดหน่อยงั้นเหรอ
ก็ จ้างคุณลุงคนนั้นแหละมารีโนเวทให้
รีโนเวท แล้วพี่เอก จะให้พี่ฝนหลับตาอีกนานไหมเนี่ย
ก็หลับตาแล้วก็เดินมาเร็ว
<laughs> เซอร์ไพรส์งั้นเหรอ
ใช่เซอร์ไพรส์
ถึงยังอะ
กำลังจะถึง อ่ะพร้อมแล้วใช่ยัง
พร้อมแล้ว
ก็ลืมตาได้
ฮะ ลืมแล้ว ว้าว เนี่ยอะไรเนี่ย
ก็รีโนเวทบ้านให้ใหม่
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นนั่นแหละ
โอ้โห สุดยอดเลยไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
เอาก็ตังจากที่พี่เอกไปทำงานไง
จริงเหรอพี่เอก
ก็บริษัทพี่เอกอะมีหุ้นปันผลให้ไง
โอ้สุดยอดเลยโอ้โหอะไรเนี่ย มีรูปหัวใจด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็เห็นว่าชอบ
โอ้แสงดวงดาวประกายระยิบระยับเลยอะอย่าบอกนะว่า เป็นวันสำคัญ เอ๊ะวันอะไรนะนึกไม่ออกแต่ก็ขอบคุณมากเลยนะ
จนป่านนี้แล้วยังนึกไม่ออกอีกเอามา <laughs>
เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า
เป็นไงมั่งอะ
อุ้ย สวย
นี่เราต่อเติมขึ้นมาจากเดิมนะ
โอ้นี่อะไรอะเปียโนเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยสุดยอดเลยอะ ต่อเติมมางั้นหมายความว่าอุ้ยมีชั้นสองด้วยอะ
ใช่ ตอนแรกอะก็ไม่รู้ว่าจะทำชั้น2ดีไหม เสร็จแล้วก็ให้คุณลุงขอดูให้คุณลุงบอกว่าไหนๆจะเพิ่มแล้วอ่ะเพิ่มชั้น2ไปด้วยเลยนี่
โอ้โห สุดยอดเลยแล้วนี่อะไรเนี่ย
ไฟไลฟ์สด
ไฟไลฟ์สด
เผื่อจะถ่ายคลิปลง TikTok
โอ้ เยี่ยมเลยอ่ะพี่เอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นอะไรอ๋อนั่นมีห้อง cast เกมด้วยเหรอ
เป็นห้องกับฉากเขียว green screen เอาไว้ตัดรูปเราไง
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะพี่เอกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นไฟรูปหัวใจไง
ไฟรูปหัวใจ
เป็นไฟ LED
โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูชั้นบนต่ออีกหน่อยมีแต่รูปหัวใจทั้งนั้นเลยเนี่ย
สรุปแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ไม่รู้เรื่องหรอก
อ้าวไปไปตรงนี้เป็นดาวไลท์ลงมายาวๆเป็นเส้นๆเลยนะ
โอ้โห สุดยอดเปียโนเป็นทองคำอุ้ยพี่เอกนี่รวยมากเลยนะเนี่ย
อืมพอดีได้มาเยอะอ่ะ
เดี๋ยวขอออกไปดูข้างนอกระเบียงนิดนึงก่อนนะ
อืมดูได้เลยระวังหล่นลงไปอ่ะ
ไม่หล่นหรอกนะ วันนี้มีความสุขจังเลยแล้วรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าพรที่พี่ฝนขอเอาไว้อะเป็นแบบนี้
อ๋อพี่เอกก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าพอให้ลุงเขามาลุงเขาก็จัดการให้เลย
สุดยอดไปเลยอ่ะพี่เอกวันนี้มีความสุขมากขอบคุณมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่าว่าแต่ว่าก็ยังไม่รู้สินะวันนี้วันอะไร
ไม่รู้หรอก
เอา ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะจ๊ะ